สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดลาวพัฒนาปู่ 578 นะคะ งวดวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ให้ 22 นะคะ ก็เข้านะคะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันอีกนะคะ ว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ
ครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผม ลาวพัฒนานะครับผม 22 นะปู่เนาะ
เข้า 22 จังได๋ปู่ก็คือให้เลขเบิ้ลไว้นำเนาะ
<laughs>
จังได๋
ครับ
มันก็คิดว่าเลขติดวันปู่ก็ไปอยู่
ครับผม
026 อะนะ
ครับ
วันศุกร์บ่ออกมานั่นแหละ
ค่ะ
วันศุกร์ครับ
026 ต้องมาให้เห็น
ครับ
ก็เลยเอาไว้ 00 66 22 มันไปเข้า 22 เลขเบิ้ล
ครับ
บัดนี้เอฟซีว่า โอ้ ถ้าออกอย่างนี้ไม่ถูกหรอก มันล็อกว่าซั่น
ครับ ผู้เพิ่นถูกก็มี
ล็อกมันก็ไปตามนี่ มันนอกกันถือคือเก่าแล้วเลขเบิ้ล ครับ มีเอฟซีหลายคนอยู่ให้ไป เขาเจ้าว่าไม่ได้ตามเลขเบิ้ล
เอาปู่ วันพุธที่ปู่ส่งให้ผมกับเขาเด้ 4554
เข้า
แต่ที่จริงปู่ว่าเขียนผิดได้อบ่าวเฒ่า ว่าแม่น 45 เป็น 44 เพิ่น
เออ ยัดเม็ดเขาคือกัน
พัดออก 54 เนาะปู่
เอฟซีก็ซื้อได้หั่นน่ะ
เพราะว่าปู่ส่งให้ไปผิดที่แรกท่านผู้ชม แต่ว่าส่งเพิ่นให้ตัวถือ
เอฟซีก็เล่นคือกัน
เอา ของวันจันทร์นะปู่เด้อ วันจันทร์ที่ 6 ลาวพัฒนาปู่ 578 ท่านผู้ชม วันจันทร์ครับ แม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับ
ตามที่จริงมันก็ได้
ได้เลยปู่
122224
แม่นครับ สองเกือบมีตั้งสี่ตัวรถปู่
1 2 3 4 5 6 แม่นบ่ ถืกบ่
แม่น ถืกปู่ ครับ 6 ก็จะบ่เด่น 2 กับ 6 บ่ปู่ สูตรพี่น้อง ปู่เฮ็ดสูตร 22 งวดที่แล้ว รูดบนล่าง1กับ2นะครับท่านผู้ชม
1กับ 2วิ่งรูดบนล่าง1กับ2นี่เด้
ครับ
มันได้จัง
ได้1กับ
ประกบคู่
ครับประกบคู่ปู ของวันศุกร์ด้วยพี่น้องนะแตกเบิ้ล22นะครับ16 17 26 27 ครับ
เลขติดวันถ้ามันเบิ้ลมันจะเบิ้ล เลขติดวันจันทร์
ครับ
มี00
ครับ
99
99ทับเบิล ครับเขียน
33 เลขติดวัน
เลขติดให้น้ำนะปู ครับ นี่ครับปูจะจับมาจากเลขติดพร้อมด้วยท่านผู้ชมและก็เลขสูตร
มันจะออกวันจันทร์ป่ะนี่
ครับ
FC ว่าส่งไปให้ออกวันยังละปูนั่นวันจันทร์วะ วันจันทร์ 039ต้องมาให้เห็น
3 เลขต้องมา วันจันทร์ที่6ปู เขียนในปู 6/16ครับ
วันที่ 6เนาะ
แมนครับ เอาท่านผู้ชม
นั่นแหละไม่เท่านี้เพราะว่า
มีเท่านี้บ่ปู
หันกับออกวัน
วันศุกร์
ศุกร์กำลังวัน21 12 1เป็น12 1กับ2ต้องมาให้เห็นออก2 2 มานี่วันจันทร์12
ครับ
5เป็น 60กำลังวันมี15เด่นให้
60 ครับ
ติดเลขวันไว้1 กำลังวันมี15
1
12 5เป็น
ครับ
60ระวัง นี่อันหนึ่ง
ครับ00นี่บ่ปู
12 5เป็น60นี่ระวัง 6นั่นละนี่ละเด็กเด่น
ครับ เอา เด่นให้นะครับผม ก็จะมีทำชุ่มครับลาวพัฒนาครับวันจันทร์ที่6พฤศจิกายน2566ปู่578นะครับเอาเทียบของเก่าให้ FC เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นนำนะครับวันศุกร์เข้าตัวเบิ้ลตัวกันปูด้วยครับเข้าตัวเบิ้ลนะครับเลขประจำวันของปูบอกว่ามี2มี4มี6ปูก็เลขกันเบิ้ลให้22มี2มี0มี6ปูของวันศุกร์เลขติดประจำวัน
อันเลขติดวัน 026เลยเอาให้00
อ๋อปูได้กันครับ 00
66 22
ครับมาเบิ้ล22ท่านผู้ชม เอาวันจันทร์นี้นะครับวิ่งรูดบนล่าง1กับ2ครับ16 17 26 27นะครับ และก็เลขติดวันจันทร์คือ039ปูกระจับกันเบิ้ลให้คือเก่า00 33 99นะครับปูเน้นให้คือ16 17และก็26กับ00แคปหน้าจอได้ทำชมเรื่องลาวพัฒนา นะครับ
FC ไปซื้อหยังเราซื้อ22บ่ถือ
<laughs>
ซื้อ22มันออกลางแม่นบ่
ครับ
FC ไปซื้อบน
ครับ
นั่นโอ้ย
เอาเน้นให้นี่นะปูเนาะ16 17ครับผม
ตามกำลังวันมันกำลังวันจันทร์มันมี15มัน
ครับ
10 2 5 เป็น 60 มันก็ระวังติด 0 กับ 6 พร้อม
ติด 0 กับ 6 ท่านผู้ชม นะครับ ลาวพัฒนาปู่ 578 เอาของเก่ามาให้เพิ่นเบิ่งอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม แคปหน้าจอ บ่าวเฒ่าลืมเขียนให้ว่านี่ชุดเก่านะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะงง ว่าอันใดเก่าอันใดใหม่นะครับ ชุดเก่าชุดใหม่เบิ่งวันที่เอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ เลขติดประจำวันปู่ก็ให้ติดมาคือ ผู้ใดมักก็ไปหาจับใส่สามตัวนี่ก็ได้ 039
เอฟซีออกไปแล้วคนก็ลืม
ครับปู่
บ่ได้ซื้อ
ครับ ผู้ใดมักเลขวิ่ง วิ่งรูดบนล่างก็คือ 1 กับ 2 อันนี้คือเลขสูตร
1 กับ 2
ครับ เลขสูตรปู่ 1 กับ 2 เนาะครับ เลขปู่ก็มีแค่นี้ สี่คู่เด้อท่านผู้ชม มี 16 17 26 27
เพราะว่าเลขติด 026 เด้ มันต้องมาเลย
ครับปู่
มันบ่แม่น 039
039 อันนี้ 0026 04 026 ไอ้ของวันศุกร์ อันเก่า
039 ครับ มันเบิ้ล เหมือนกับเบิ้ลซุมนี่ล่ะนี่นี่
ครับ
สามหางนี่เบิ้ลนะ
ครับ ท่านผู้ชม
039
นะครับ ผู้ใดมักเบิ้ลก็
มักรูด บ่มักกันเอาไว้โลดเบิ้ลนั่น
รูดไว้ รูดเบิ้ลไว้ท่านผู้ชม ผู้ใดคิดว่ามาเบิ้ลดูนะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง ลาวพัฒนาจังได้ให้ได้โชคนำปู่อีกวันจันทร์ วันจันทร์ที่จะฮอดนี่นะครับ ก็จะลงให้เอฟซีท่านผู้ชมลงให้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า 22 เบิ้ลปู่กะแตกเต็มๆนะครับผม แคปหน้าจอพี่น้องตามนี้ ลาวพัฒนาปู่ 578 กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับท่านผู้ชมเนาะครับ
แคปหน้าจอตามนี้นะคะ แนวทางเลขลาวพัฒนาปู่ 578 นะคะ งวดวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะคะ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 นะคะ ปู่จับคู่ให้ 16 17 26 27 นะคะ เน้นให้สามคู่นะคะ เน้น 16 17 26 นะคะท่านผู้ชม กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล 00 99 33 นะคะ เลขติดวันจันทร์นะคะ 039 ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวนะคะ ปู่ว่าบางครั้งก็มานำกันเลยเนาะค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ